สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คนเราจะมีความสุขได้เนี่ยนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของการงานทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับเรานึกถึงว่าวันหนึ่งเนี่ยเรามี24ชั่วโมงนะครับนะถ้าเราไปนอนแล้ว8ชั่วโมงอีก16ชั่วโมงคือเวลาที่เราตื่นอยู่นะครับ เราใช้เวลาทำงานเนี่ย8ชั่วโมงนะที่เหลืออีก8ชั่วโมงอาจจะเป็นเรื่องของส่วนตัว เรื่องของการสันทนาการนะอยู่กับครอบครัวอย่างนี้เป็นต้นนะช่วงของการเที่ยวพักผ่อน เพราะฉะนั้น8ชั่วโมงของชีวิตเราเนี่ยอยู่กับการงานนะถ้าเราทำงานแล้วมีความสุขเนี่ยถือว่าโชคดีนะครับหลายคนเนี่ยคิดถึงแต่ว่าจะเลิกงานนะหยุดงานเพื่อจะไปเที่ยวนะครับอันนั้นก็เป็นความสุขแต่เราไม่สามารถทำได้ทุกวันทุกสัปดาห์นะครับหรือทุกเดือนนะครับ มันก็ถือว่าเป็นความสุขของคนนะที่ทำงานเก็บเงินหาเงินที่จะไปเที่ยวไปกินไปเล่นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการมีความสุขในทุกวันก็จงหาความสุขจากการทำการงานนะซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับเพื่อให้ข้อคิดในประเด็นนี้นะครับว่าจงทำงานอย่างมีความสุขในทุกวันนะครับ จดจำสิ่งดีๆและแรงบันดาลใจเป็นอย่างไรนะครับมารับฟังกัน คนเรานะครับใช้เวลาประมาณ8ชั่วโมงหรือบางคนมากกว่าบางคนทำ OT นะครับล่วงเวลาอาจจะเป็น10ชั่วโมงหรือบางคนนะครับติดภารกิจนะงานอาจจะทำต่ออีกนะ บางคนเนี่ยทำงานมากกว่าวันละ12ชั่วโมงก็เป็นไปได้ดังนั้นนะครับใครที่ทำงานไปด้วยเพลินไปด้วยมีความสุขก็เรียกว่าเกิดสมาธิในการทำการงานนะจิตจดจ่ออยู่ในอิทธิบาท4นะครับคนนั้นถือว่าโชคดี มันหลักของการทำงานที่มีความสุขเนี่ยมันอยู่กับหลักของอิทธิบาท4นะก็คือฉันทะครับ ถ้าเกิดใครทำงานที่ตัวเองชอบนะที่ตัวเองรักเนี่ย มันก็จะเกิดความสุขก็เรียกว่าฉันทะนั่นเองก็จะมีความเพียรพยายามมีวิริยะนะครับในการวิเคราะห์แก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆให้ผ่านพ้นไปนะก็มีจิตตะก็คือสมาธิแหละครับที่สามารถโฟกัสสิ่งต่างๆสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องมีประสิทธิผลประสิทธิภาพ แล้วก็มีวิมังสาคือมีปัญญานะครับที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆปรับปรุงพัฒนางานต่างๆที่ตัวเองชอบนะครับให้ดีขึ้นดีขึ้นนะเช่นนี้แหละครับถึงเรียกว่าการทำงานอย่างมีความสุขนะแล้วเป็นความสุขที่ใครเจอเนี่ยถือว่าโชคดีนะเพราะบอกให้ฟังนะครับว่า1ใน3ของวันหนึ่งนะครับเราต้องอยู่กับการงานอย่างน้อยนะครับแต่บางคนอาจจะมากกว่านั้นอาจจะครึ่งหนึ่งก็ได้นะ 50% นะ1ใน2เลยก็เป็นไปได้ดังนั้นการค้นพบความสุขในการทำงานงานที่ดีงานที่ชอบงานที่รักงานที่เกิดประโยชน์กับตนเองและผู้อื่นนะจงค้นหาแต่ถามว่าเราจะทราบได้อย่างไรก็ใจเราเองเป็นผู้บอกนะเราถามใครก็ไม่ได้ครับใจเราชอบอะไรนะใจเราจะมีความมุ่งมั่นพยายามทำอะไรเนี่ยอยู่ที่ตัวเราทั้งสิ้นเลยเพียงแต่ว่าการค้นหาคำตอบที่ใจเราเนี่ย มันต้องใช้การฝึกดูจิตนะก็คือการทำสมถะวิปัสสนาภาวนานั่นเองนะการที่รู้จิตรู้ใจตัวเองนะรู้ว่าตัวเองชอบอะไรนะมีความสนใจอะไรมีความสุขในการทำประโยชน์อะไรทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นผู้ที่ค้นพบนั่นแหละครับมีความสุข พอเราอยู่กับมันถึง1ใน3ของวันหรือบางคน1ใน2ของวันเลยนะครับอย่างผมเนี่ยมีความสุขนะที่ได้ทำงานที่ผมรักที่ผมชอบเห็นไหมครับผมวันนี้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆเลย ผมไม่ได้เครียดนะครับกับการทำคลิปปริมาณที่ออกมาเรื่อยๆนะมีความสุขนะเพราะว่าเวลาที่ผมใจสบายๆอาจจะเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านเนี่ย บางทีมันก็มีผุดความคิดขึ้นมานะว่าจะทำคลิปนี้คลิปนั้นนะครับแต่ว่าทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อประโยชน์นะครับแก่ตนเองและผู้อื่นนะเพราะว่าตัวเองมองเห็นเพศภัยอันตรายอะไรการใช้ชีวิตของโลกนี้ประมาทอย่างไรนะปัญหาการเปลี่ยนแปลงของเหตุปัจจัยนะทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกอะไรเป็นภัยก็จะมาเล่าสู่กันฟังเตือนกันไว้นะส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็ฟังโดยใช้วิจารณญาณนะแต่เรารู้สึกว่าทำไปแล้วมันมีความสุขมันทำไปแล้วมันเกิดประโยชน์กับตนประโยชน์กับผู้อื่นเราก็มีความสุขเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจงทำงานอย่างมีความสุขในทุกวันและจดจำสิ่งดีๆให้เป็นแรงบันดาลใจอย่างผมนี่เป็นแรงบันดาลใจนะครับตั้งแต่ย้อนไป 5-6 ปีที่แล้วแหละตั้งแต่คิดทำช่อง YouTube นะทำสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์นะครับแล้วมีโอกาสลงมือทำแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆนะว่าหาว่าอะไรที่เป็นประโยชน์อะไรที่เป็นสาระนะกับผู้ฟังนะผู้ชมเนี่ยนะเพื่อจะได้เอาไปใช้ประโยชน์กับตนเองและครอบครัวในการป้องกันอะไรต่างๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ